ขั้นตอนการซื้อขายทองคำแม่ทองสุกบน K PLUS ใช้งานง่าย สะดวก ปลอดภัย เพียงเปิดบัญชี และแลกเงินสกุลต่างประเทศบน K PLUS ก็ซื้อขายทองคำกับแม่ทองสุกได้ทันที ขั้นตอนที่ 1 เปิดบัญชีทองและ Wallet เงินต่างประเทศ 1. เปิด K PLUS เลือกธุรกรรม บริการอื่น และเมนูซื้อขายทองคำ 2. เลือกเปิดบัญชีเพื่อซื้อขายทองคำบนหน้าจอแม่ทองสุก 3. ศึกษารายละเอียด กดยอมรับ 4. กดเปิด Wallet เงินต่างประเทศ พร้อมศึกษารายละเอียด 5. ทำการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตน และอ่านเงื่อนไขพร้อมกดยืนยัน เปิด Wallet เงินต่างประเทศสำเร็จ และทำการเปิดบัญชีทองคำต่อไป 6. เลือกเปิดบัญชี MTS Go เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการเปิดบัญชีทองคำ 7. สแกนหน้าบัตรประจำตัวประชาชน และกดต่อไป 8. กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน และกดต่อไป เปิดบัญชีทองคำสำเร็จ หลังจากนั้นจะได้รับผลการเปิดบัญชีผ่าน K PLUS และอีเมล ขั้นตอนที่ 2 แลกเงินเข้า Wallet เงินต่างประเทศ 1. เข้า K PLUS ไปที่ Wallet เงินต่างประเทศ และเลือกแลกเป็นเงินต่างประเทศ 2. ระบุจำนวนเงิน US ดอลลาร์หรือบาทที่ต้องการ และกดต่อไป 3. ตรวจสอบข้อมูลและเลือกยืนยัน เพียงเท่านี้ก็แลกเงินสำเร็จ หน้าจอจะแสดง e-slip การทำรายการ ขั้นตอนที่ 3 ซื้อขายทองคำ สามารถเข้าซื้อทองคำได้ที่หน้าธุรกรรม เลือกเมนู ซื้อขายทองคำ การซื้อทองคำ 1. หน้าจอการซื้อขายทองจะปรากฏขึ้น เลือกซื้อประเภททองคำที่ต้องการ ทั้ง 99.99% และ 96.5% 2. ระบุจำนวนเงินที่ต้องการซื้อทองคำและกดดำเนินการต่อ 3. ตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยันชำระเงิน 4. ตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดการชำระเงินค่าซื้อทอง และกดต่อไป โดยเงินจะตัดจาก wallet เงินต่างประเทศ เพียงเท่านี้ก็ชำระเงินค่าซื้อทองสำเร็จ หน้าจอจะแสดง e-slip การทำรายการพร้อมได้รับอีเมล การขายทองคำ 1. เลือกขายตามประเภทความบริสุทธิ์ของทองคำที่ต้องการได้ทั้ง 99.99% และ 96.5% 2. ระบุน้ำหนักทองที่ต้องการขายและกดดำเนินการต่อ 3. ตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยันเพื่อยืนยันการขายทองคำ เพียงเท่านี้ก็ทำรายการขายทองคำและได้รับเงินเข้า wallet เงินต่างประเทศสำเร็จพร้อมได้รับอีเมล ขั้นตอนที่ 4 ถอนเงินจาก Wallet เงินต่างประเทศ 1. เข้า K PLUS ไปที่ Wallet เงินต่างประเทศ และเลือกแลกเป็นเงินบาท 2. ระบุจำนวนเงิน US ดอลลาร์หรือบาทที่ต้องการและกดต่อไป 3. ตรวจสอบข้อมูลและเลือกยืนยัน เพียงเท่านี้ก็แลกเงินสำเร็จหน้าจอจะแสดง e-slip การทำรายการ ขั้นตอนที่ 5 ตรวจสอบรายการ Wallet เงินต่างประเทศ 1. เข้าหน้า K PLUS เลือก Wallet เงินต่างประเทศ 2. ประวัติการทำรายการจะปรากฏขึ้น สามารถเลือกดูประเภทของรายการและระยะเวลาได้ ซื้อขายทองคำกับแม่ทองสุกด้วยตัวเองได้ง่ายๆ สะดวก ปลอดภัย ทำได้ทันทีบน K PLUS